ดูปุ๋ยนะครับก็คือก็ดูจากบนลงล่างนะครับง่ายๆนะครับคือดูว่า ชื่อบริษัทอะไรนะครับยาล่า ปุ๋ย บอกว่าปุ๋ยอะไรก็คือดูแล้ว
อีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่ง
ปุ๋ย
อีกด้านหนึ่งอีกด้าน
คือปุ๋ย
ข้างบน
อ๋ออยู่ทางนี้ครับนี่ พลิกผิดด้านนะครับปุ๋ยเคมีนะครับชื่อยาล่ามีล่าดับเบิลนะครับเบิลด้วยครับสูตร8 24 24ค่อนข้างจะเข้มข้นนะครับรวมๆกันแล้วเกิน30นะครับมีโลโก้ชัดเจนนะครับ มีบอกน้ำหนัก50กิโลนะครับตรงนี้นะครับผู้ผลิตก็ยาร่าแล้วก็ มีโค้ดด้วยตรงนี้ก็คือ เป็นเครื่องหมายการค้านะครับที่เขาแสดงไว้ที่ถุงนะครับมีเลขทะเบียนกรม ไม่ใช่กรมนะครับทะเบียนปุ๋ยเคมีเลขที่ของกรมวิชาการเกษตรก็คือมีทั้งของบริษัทแล้วก็ของกรมนะครับ ผลิตที่ กรุงเทพนะครับอ๋อผลิตที่อะไรครับอยุธยาเหมือนกันนะครับ นะครับ นำเข้ามาจากประเทศฟินแลนด์นะครับ มีคำเตือนด้วยห้ามใช้ขอเกี่ยวถุงนะครับ เป็นสูตรที่ระคายเคืองก็ตามที่เลขรวมกันเกิน30นะครับอย่าไปสัมผัสโดยตรงนะครับ
1 ต่อ 3 ต่อ 3ค่ะ
1 ต่อ 3 ต่อ 3นะครับ
เอาเข้มข้นค่ะเข้มข้น
เดี๋ยว บำรุงอะไรนะครับเดี๋ยวดูแป๊บนึงนะครับทำการบ้านไปเรียบร้อยแล้ว อันนี้ของยาล่าเนาะ โอเค ก็สูตรนี้นะครับคือมันจะเน้นหนักในเรื่องของกำมะถันและก็โบรอนนะครับ สูตร8 24 4นี้เป็นสูตรฟอสฟอรัสและก็โพแทสเซียมสูงนะครับไนโตรเจนต่ำมันเป็นสูตรที่ไม่เร่งใบมากเกินไปนะครับแล้วก็เหมาะกับการเร่งรากดอกและผล นะครับ เหมาะมากครับปลูกกับพวกพริกมะเขือแตงพืชผักสวนครัวทั่วไปนะครับ หรือไม้ผลที่กำลัง ก่อนจะออกดอกติดผลนะครับ
พืชไร่ก็ได้บางชนิดค่ะมันสำปะหลังข้าวโพด
ได้ อ๋อโอเคค่ะนี่อาจารย์ถามนิดนึงจากระบุ รับรองทั้งธาตุอาหารหลักธาตุอาจารย์ถามนิดนึงว่าปุ๋ยสูตรนี้เหมาะไหมที่จะใช้ในดินกรดคิดว่าเหมาะไหมคะ ทุกคนช่วยดูหน่อยนะเหมาะไหมคะกับแบบดินกรดหรือว่าใช้ แนะนำไหมกับดินกรด มีแนะนำไหมมีข้อสงสัยนิดนึงไหม Work to เรา นิดนึงค่ะอาจารย์บอกนิดนึงก็ได้ว่าเห็นไหมคะเขาบอกว่ามีธาตุอาหารรองกำมะถัน 2.6% กำมะถันเมื่อ